อ้าวกรีดกันเถอะพวกเรา
มีผู้เดียว
คนเป็นร้อยเป็นพัน มันมีเสียงตอบรับเสียงผู้เดียวนึงวะนี่แม่กรีดดังๆกันนิดหน่อยได้ไหม <laughs> แค่นี้ก็ภูมิใจอะ นานๆพี่หนิงจึงมีโอกาสมาไง
โอ้ยกูสิหักพี่หนิงบอกไทย
น้องๆต้องสบายกันทุกคนแล้วนะ <laughs> ตามสบายทานข้าวกันมาหรือยัง
ยัง
ยังมาที่แตกมาก่อน
ว้าย โอ้ย ห่วยห่วย
ตาเรามองจังตาตาเราค่อยกันตานมองมองกันอยู่นานเธอแต่ลังเข้าตาดูหุ่นเธอจะงามนักก่อนเข้าไปทายทักใจมันรักเธอเข้าแล้ว
โอ้ยเจ้าเป็นยังไง
เต้น
โอ้ย
เอาเกือบออกโลดบ่
หูมาแล้วหูมาแล้ว
โอ้ย หาอยู่หากินสำลักเกือบดิตี
มันเป็นลักถอดออกย่านเลือดบ่เดินนึกไว้มันซัก
สักจะได้ผู้นึงเต้นนะ
เอาเต้นซะบ่เนี่ย
ว่ามันดิ้นตายเว้ย
ลีลาการแสดงออกแต่ละคนเบิ่งกันนี่สเต็ปการเต้นของหนิงล่ะเนี่ย
บ่
ตกใจเว้ยหาผ้ามามัดหัวบางเลยคือสิคืออยู่ในหนังศิลามณีตะกี้แต่ว่า
เจ้ากาวิน
พูดล่ะ มันบ่แม่นดอกติ๊กหยังมันสิตายหิบแท้
ติ๊กหนิงหน่อง
บ่มีดอกเขามีแต่ติ๊กซิโร่
นั่นเขานี่เล่าเว้ย
บ่คือขึ้นยังไงหมู่เพิ่น
อิจฉาเขา
บ่อิจฉาดอก
มันอยากได้คือเขา
บ่อยากได้ดอกแนวนี่
แต่เบิ้งเสียไหน
บ่ข่อยเอาลงแล้วบ่มีบนเบิ่งดอกถ้าเจ้ายังไปไกลได้ผมนั่น
ผมมันอยู่หัวนี่ละมันบ่ไปหอดแปดริ้วหรอก
มาเราขึ้นหั่นโอ้ย เอา เสียดแห้งโพดปานนั้นมันยังบ่ขึ้นเบิ่ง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 สิหวีให้
หวีให้เพิ่นแน่อุปาดหวีแม่ โคตรพ่อโคตรแม่หวีมาแต่ทางไหนก็รอด เขียวว่าเป็นเขียวคาด
ยังบ่ทันแล้วเลย
เอายังมีอยู่บ่
ห้องเพลงจบปั๊บมือกีตาร์โดดมาหนาวิธีมาสโลกีตาร์อยู่โอ้โหมือคีย์บอร์ดก็อู้มาสโล
สโล โง่สโลคีย์บอร์ดมือกลองก็หอบมาสโลเลย
หอบมันสิหอบมาไว้แล้วมาหลายหน่วยอ่ะ
บ่ได้บ่
มันก็นั่งตีอยู่หมองเก่ามันน่ะนะโป๊ะถุงโป๊ะผู้เบิ่งสังหยาบหยาบจักดอกไม้จักพวงมาลัยเดไม่กันหอมแก้มกันเขาต้องกันโอ้ยจับมือซื่อๆก็ดีใจถอดเสียย้อนลงไปกันยากกันหายร่องมังเถอะเอ้ย
หยาบหยาบ เพิ่นบ่เอาดอกของเจ้า7 มือแล้วบ่ซัก
บ่หาบอกเลยทุย
จักมือสั่น
12 มือ
ผู้ล่ะ ยากซ่าผู้ล้นห้องเพ่งก็ได้
ยัง เฮฟวี่
เฮฟวี่เฮฟวี่พูดผู้บ่เหือบ่แห้งแน่ห้องได้เครื่องเพ่งเท่านั้นเป็นลมล่ะ
ใจมักสยังเต้นมาได้ก็จับขั้นหัวตอดเงาคือกระป๋อมนี่เขาด้วย
พระอยู่ไสเลย
คือนี่แหละ
เฮ้ยคือพระซื่อๆข่อยมันคนเลยนี่เป็นน้ำเจ้านี่ล่ะ
นั่นที่ล่ะ
อย่ามาว่าข่อยเด้อเป็นน้ำเจ้าตัวจมแปดแปดมากเขาก็นึกว่าเป็นพระเขาก็เนี่ยมาใส่บาตร
มันบ่ได้เกี่ยวกันจมดอก
เอ้าบ่จมจังไดเหรอ
มันว่าข่อยเปลี่ยนหน้ามันว่ะ
เอาแล้วเจ้าได้เปลี่ยนบ่ล่ะ
ก็บ่ได้เปลี่ยนเลยเว้ย
บ่เปลี่ยนเขาสิว่า
เฮ้ยจักหัวมันแล้วมันว่าข่อยเป็นเจ้ามันว่าเจ้าเป็นข่อย
เนี่ยมาบ่บอกเขาเว้ย
เจ้านี่ก็โพดเรือดอก
โพดหยัง
เห็นยังก็ขายหน้าหมูหน้าพวกน้ำพร้อม
สิไปขายเฮ็ดหยัง
บ่อายเขาบ่ล่ะ
อายไผ
ย่างเฮือนอยู่แต่หัวค่ำพุ่น
เอาย่างก็สิอายเบิ่งเนี่ย
เนาะ
เฮ้ยอยากออกมาแห้งแท้เดี๋ยวนี้ได้ยินเสียงพิณแห่งแขลดออกมาโลด
เขามาตัวข่อยมักพิณ
ก็หูอยู่มักก็เบิ่งบ่
มรดกพ่อแม่เฮาเนาะ
นั่นตัว
ก็บ่นรกสุคนนั่นล่ะฮะเจ้าของบ่เบิ่งเจ้าของเนี่ย
เบิ่งเฮ็ดหยัง
เฮ้ยหัวเหลี่ยมภาพอยู่นั่น
เอา
เดี๋ยวมึงผมน่ะบ่มีพ่อเซ็น
ตีตาแต่ผู้อื่น
ยัง
เจ้าของว่าสันว่ามันนางสั้นหัวเขาหัวบ่เด้อ
โอ้ยเห็นว่าเขาก็บ่ปานนี่ดอกเว้ย
แม่นบ่เหรอ
โอ้ยเขาเคยปานนี่เขาผูกคอตายแล้ว
นี่ผูกคอตาย
โอ้ถึงงอนตอแล้ว โอ้ย
เครียดอีหยังตกลงกันบ่ได้ที่จังสิไปผูกข้อลมจมข้อตายอย่าเถียงกันอย่าเถียงกันใส่ๆไม่ได้อยู่วัดเดียวกันบ่แห้งแล้วล่ะ
อีหยังอีกคะนี่
ไผสิเป็นเจ้าอาวาสก็เป็นไปคือได้ผู้ใดแก่พรรษาก็กันผู้นั้นเป็นเจ้าอาวาสนะแม้เวลาอยู่เฮาก็จะอยู่กุฏเดียวเกิดบ่พอใจกันบีบคอกันตายฆ่าพาเลี้ยงอายพ่อไปออกอยู่กันคนละกุฏหาเนตอุปถาคนละองค์ทางที่ดีทางที่ถือใจนะแบงเครื่องหมู่บ้านบิณฑบาตไปคนละคุมคันยังหลงทีมกันทีมหนึงห่มเขียวทีมหนึงห่มเหลืองที่มันจังว่าหลงกัน
มันบ่แม่นพระ
มาพี่บ่แม่นพระเหลียวมาจะพูดมาคือๆอยู่
มันคือพระซื่อ
ขอโทษนะ มันเจ้านี่บ่เนาะขี่มอเตอร์ไซค์บิณฑบาตอยู่บ่เท่านี่
ๆอยู่ไสด้วยนี่
มอเตอร์ไซค์พาลมอยู่ข้อสะพานจังเห็นกางเกงยีนส่วนทั้งในเพิ่นเตรียมสิไปเที่ยวทั้งคืนตา
สิไปเที่ยววัดเสมียนนาลี
มันจะเห็นนาลี
มันสิไปวัดเสมียนนาลี
นี่เนี่ยเจ้านี่สำคัญแท้ๆจากบ้านมาสองมื้อลืมหมดทุกอย่าง
สำคัญตัว เขาบ่ได้ลืมเอามาอยู่บัตรประชาชน
ข่อยบ่ว่าลืมบัตรประชาชน
ลืมหยังสั่น
ลืมลูกสาวข่อยที่
มีลูกสาวสมอง
โอ้มีเลย
สวัสดีครับพ่อเฒ่า
เอาหัวงอกก็มีห้าขวบมึงเอ้ย เฮ้ยตะกี้สั่งยังอยู่จังบ่จากเสียง
บ่ฮู้ว่ามีลูกสาวนี่ล่ะ
โอ้ยเขาลงหนังสือพิมพ์
บ่ได้อ่าน
ออกวิทยุ
บ่ได้ฟัง
มีฮอดในโทรทัศน์
บ่ได้เบิ่ง
พัดลมตู้เย็นหม้อหุงข้าวไฟฟ้าเครื่องบัดจอกบัดจีเซฟที่คอกเซฟที่คาดไฟที่อ่อนหลอดน้อยบ่เปลืองไฟกันหลอดใหญ่เปลืองไฟบ่ต้องใส่เก็บไฟได้โดนตัวนั้นคือแบตเตอรี่ตุ้งทงลงทาไต่กบไต่เขียดหาปูหาปลา
ปากกาติดเครื่องเลยเด้อบัดนี้
เครื่องก่อสร้างมีบ่
เครื่องก่อสร้างมักแนวไหนปูพื้นแบบไหน
เข้ามาหน้า
เข้ามาหน้าเกรดเอถึงแทรกก็ได้
สุขภัณฑ์
สุขซักโครกหรือนั่งยองๆ
เอายองๆก็ได้
เอาไม้ลำปอปั้นซะ
มีอยู่บ่
ประหยัดดี ไม้ลำปอปั้นลูกทุ่งแท้บ้านเฮาน้ำแก่กันแท้แล้วธุระเข้าบ้านโลด
มีเหรอคะแท้
สังเกตย่ำฝนตกมาไม้ลำปอมันฟูอยู่น้ำแก่กันแท้กุดกีหนีตายอาศัยไปลำปอกอดลำอ้อมละอ้อมก็เห็นแต้นที่ทีเล็กตูนที่ซอยมันยังมาซอยเดียยังไปรวบร่วมกุดกีมาขัวผสมกันครับตักแตนจับจีดอยู่
โอ้ยมัน
น้ำเต็มกันแท้ล้นกันแท้ไม่ได้แห่ห้าวขึ้นมาจะวานดึงมาเต็มเผา
โอ้โหมีแต่ปลาไอ้ต้อย
มีแต่กระปู
คือไหว
ข้าที่ทีมมาเสียดายข้าที่บายกระยันหนีบมือทุบแตกๆท่าบังลั่นไปใส่ปลาไหลเป้ย
โอ้ยแม่นแนวโหดเนี่ย
เต็มบังพอรอ
<laughs> มีแต่ปลาไหลล้วนๆเลย
เท่ว่ามีแต่งูป่าตายของกันเละๆอยู่มันเข้าไปในหันใดยังไงวะ
ก้อนเนาะ
มันเข้าก้อนป่าไหล น้ำก่อนลงบาดเขาก็ไปขวดบวกต้องลองลงบาดเอาเงียบไปใส่ดักกบ โอ้ย มากระดอกกระเดียดแนนพ่อรอแม่
โอ้ยกบเขาเลี้ยงซะละวะจังหลายปานนี้
เทออกมาล่างขี้ตมมาเบิ่งรักมีแต่ขี้ข้างข้าง
เอ้าบ่ได้กินอีก
มันบ่มีแนวกินจักอย่างตัวก็บอกมา
แล้วบ่มีแต่แนวเบียร์หมดเลยมันจะได้กินไปซอนมันจังได้กินไหม
เออเอา
ซอนในแมงดาน้อยมาแกงเท่าน้อยไม่สมมันกอดไม่สมหนีตายอ้อมๆแล้วแต่เล็กแต่เล็ก แต่กิน
บ่กินแรงอยู่
เนี่ยเดียวละวาดว่าแล้วว่า มันบ่ได้หลายได้น้อย แหน่น้อยเดียวพูดมันย่ำสิแล้วแรง
ไปใส่
หาแนวหาตื่มกันหน้าสั่นขึ้นโคกคุณ
ไปยังเนี่ย
หาเก็บผักเลยล่ะ
ผักยัง
เก็บเห็ดเอาหมดเลยผักยังเอาหมดเลยดอกกระจอกกระเจียวหมดแล้ว
จักรจันทร์
นี่จะเอาหมด
นั่นแหละคือของแซ่บอีสาน
ได้หมดเห็ดแดงเห็ดแถดเห็ดท่าเห็ดนาเลนาขาวเห็ดนามุ่มนาเมาเห็ดตาไข่เห็ดนาโงกเอาหมดทุกอย่าง
สุดแนวเลย
ไล่หอดแง่
มันเรื่องอะไรก็
พูดแง่พ้นบอกจะมันมีเปียวที่มันแล่นออกเปียวน้ำคุบโดดหัวขมอมของในปุ่มเล็บเมี่ยวเสียทีออกบ้านอะไรกำข้อยังบ่ว่างอยู่
โอ้ได้พอดี
เสียมายันเก่าของมันเป็นข้องูซะทิ้งไว้มึง
บ่ได้กินอีก
อ้ายเจ้าพาลูกไปอยู่ไสจังมา
ไม่ต้องมาถามกู
เอาบ่ถามเจ้าสิไปถามผู้ใดสั่น
คนเดียวหัวเสียมึงแล้วโลดวะ
วายบ่ทันได้เสียนั่นเด้เรียมม่วงๆนู่นเลย
โอ้ยอารมณ์เสีย
ถามลูกเจ้าก็ได้สันลานาง พาลูกไปอยู่ไสจังมา
พ่อพา
เออพ่อพาไปอยู่ไสจังมาก็
ไปอยู่เวียงจันทน์ค่ะ
อยู่เวียงจันทน์เป็นสาวเวียงจันทน์ไปแล้ว
ห่วยเฮาผู้บ่าวเมืองไทยจีบสาวเวียงจันทน์ซะเพียงสั่น
จีบซะ
ถามข่าวเบิ่งนอก ถามซอยกันถามซอยกัน น้ำโขง ไหลลังเบิ่งสองฝั่งเป็นแดนเขตกัน อายมาเว้าฮักสาวเวียงจันทน์จนความสัมพันธ์ฮักกันดูดดื่มอายยังบ่ลืมเวียงจันทน์เวียงใจ อายแน่สาวเวียงจันทน์เอ่ย อายแน่สาวเวียงจันทน์เอ่ยกันเวียงจันทน์บ่ห่างบ่ว่างน้องให้แก่ไปคนสวยพี่นี่เอ่ยคนงามอายนี่เอ่ย
น้ำโขง ไหลลังเบิ่งสองฝั่งเป็นแดนเขตขันอายบ่เว้าฮักสาวเวียงจันทน์อายเอ่ยจำนั้นฮักมันจริงจังน้องยังคอยหวังอายกลับเวียงทอง อายอย่าลืมสาวเวียงจันทน์แม่น้ำโขงความกันบ่สำคัญสักน้อยคนสวยน้องนี่เอ่ยคนงามน้องนี่เอ่ย
โอ้หนอ สาวเล่าเวียงเอ่ยอายบ่เคยฮัก สาวบ้านใดถึงอายสิอยู่ถิ่นแคว้นแดนไกลอายเป็นคนไทยหัวใจฮักจริงน้องอย่าประวิงยานอายหลอกลวง ไอแน่สาวเวียงจันเอ่ยตุ้มไอแน่สาวเวียงจันเอ่ยกันเวียงจันบ่ห่างบ่ว่างน้องให้แก่ไผคนสวยพี่นี่เอ่ยคนงามอายนี่เอ่ย
ยานลง คำชายจะหลอกลวงให้สาวลาวอบตรอมดอกไม้บ้านป่าอายคว้ามาดอมเมื่อสิ้นกลิ่นหอมจะพาเล็กนายกลัวพ่อนุ่มไทยหักน้องบ่จริง อายอย่าลืมสาวลาวเวียงจันทน์แม่น้ำโขงความงามบ่สำคัญจากกันหน่อยคนสวยน้องนี่เอ้ยคนงามน้องนี่เอ้ย
ข้ามโขง ลงเรือหันมองท่าเดือทุกเมื่อใจหายต้องจำพลากจากน้องเพียงกายอายสุดอะไรหัวใจไว้วันโปรดจงคอยวันอายกลับเวียงทอง ตุ้มอายแน่สาวเวียงจันเอ่ยตุ้มอายแน่สาวเวียงจันเอ่ยกันเวียงจันบ่ห่างบ่ว่างน้องให้แก่ไผคนสวยพี่นี่เอ่ยคนงามอายนี่เอ่ย
น้ำโขง ไหลเอื่อยไหลลงไปเรื่อยบอกกลับคืนหวนเพราะยังนึกหวั่นใจอ้ายเรรวนพอดอกลำดวนจงหวนขึ้นมาอยากไหลลับลาเหมือนลำน้ำโขง อายอย่าลืมสาวลาวเวียงจันทน์แม่น้ำโขงความงามบ่สำคัญจากกันน้อยคนสวยน้องนี่เอ้ยคนงามน้องนี่เอ้ย
คือฮอดน้องในบ้านอยู่เวียงจันทน์แม่น้ำโขงมาคันเห็นกันปีละเทือคิดถึงน้องเด้คิดถึงเจ้าเด้
โอ้ยเห็นแล้วก็งึด
เงืดหยังจอย
งึดคนฟ้อนถอยหลังเป็น
เอาเขาบ่ได้ฟ้อนเด้
บ่เป็นเจ้า
ไผ
เท่านี้น้อง
อันนี้น้องฟ้อนถอยหลังบ่
โอ้ยบ่นะ
คือหัดเฮ็ดเป็นไว้แท้
บ่ได้หัดได้ล่ะเหตุการณ์มันบังคับแล้ว
ครับจังได๋
เพื่อความปลอดภัยในตัวเจ้าของบ่ถอยก็บ่ได้ผู้พ้องห่วงลูกคือกันกับปลาโดห่วงลูกนี่
เอาปลาโดนี่ห่วงลูกบ่
สมพอลักษณะเราคือปลาโดนติน
เป็นจังได๋
หัวสวยปุรุษอยู่
อ๋อคือปลาโด
เอาเบิ่งทั้งข้างมันคือปลาปึ้งแต่
หวยปลาปึงตั้งแต่หูดำ
สังเกตแต่หูติอุ้ยอวยหนามาแหงคือปลาสวายบัดนี้
แน่พันเดียวกัน
เฮ้ยปัญญางไปแหงคือแมวน้ำ
ว้ายพันห่วงลูกอีก <laughs> อันเป็นจังไดผู้ว่าเมืองไทย4-5 คนนี่
ก็ไคอยู่ค่ะ
<laughs> แล้วว่าข่อยไข่อยู่
เย้ เตะเขาโกเจ้าของไว้เลย
คอยถามเราเว้ย
ถามก็หมายถึง4-5 คนมันเฉพาะเจาะจงเจ้าของผู้เดียวอย่าใจแคบไหลเพื่อหมู่เพื่อพวกน้ำแน่
เขาปั่นกันอยู่บ่แนวนี่
เขาเป็นสาวเป็นนางผู้ใดเห็นก็จะว่าอยากถามตัวนั้นสิหวงหาที่แตกคือหยัง
เอา
แบ่งเวลากันเข้าไปถามเพียงผู้หญิงผู้เดียวคือกันกับปลาอยู่น้ำปลาเพื่อนปลาตูคันแหผู้ใดมันผู้นั้นเอาไปผู้บ่มันก็ถือเป็นพี่เป็นน้องร่วมบ้านกันบ่ดีหรือ
ยุติธรรมดีเนาะแม่ยิ่งมีผู้เดียวถือซะว่าปลาอยู่น้ำปลาโตปลาโต
ปลาเพื่อนปลาตู
บ่
มันมาเป็นปลาโตปลาโต
เอา
สู้ต่ำต้นไม้ไปติเปเอเลดปะนังการ์ตูนนี่ล่ะ
<laughs> ข้าคอยไปถามก่อนเด้อหากข่อยตกลงก็ได้ข่อยไปเลยเด้
บ่ไปก็นั่งเลี้ยงยุ่งอยู่นี่ล่ะ
<laughs> เป็นจังไดพี่นบ
เท่าโพดค่ะ
<laughs> เป็นตาจะกายแต่เจ้ามานาจืดหนี
หนีไปใส่
เขาอู้ป้าผุ
รอดอกพร้อมเนาะ
ไปรอหาสิแตกไฟต่ำมันแล้วรถนั่นนะ
สร้างบ้านสร้างเฮือนให้เราอยู่หมองสิได้บุญเป็นจ้อย
มามีเงิน
มีความคิดความอ่านในเปียงคันบ่มีเงินข่อยสิเป็นผู้ลงทุนดอก แต่ว่าข่อยเฮ็ดบ่เป็น
ผู้ได้เสียหายเจ้า
เอาไงท่านแล้ว
เอาไงเป็นสร้างบ่
หัวหน้ารับเหมาก่อสร้างท่าน
ตี
บ่สังเกตปากเราหรือนั่น
ปากเป็นยังไง
ผสมปูนถ้ามันสิได้ใส่โม่ยางที่จะปากท่าน
เฮ็ดตั้งไหน
อมไข่อมไข่เอารถจัง
บ่ขอบ่เอาบ้านปูนออกอีตนปากเราเอาบ้านไม้ซะ
ไม่ก็เฮ็ดเป็น
ไม้สักทรงไทย
ได้หมด
บัวขวมบัวไงเสา12ต้น
ได้หมด เสาต้นเดียวทั้งถนัด
เสาต้นเดียวโอ้ยเถาตาตีบมันสารพระพุ่มเนี่ยนะ
ก็บ่เลี้ยงสารพระพุ่มตัวละบ่เด้
เอาบ่ล่ะพี่
ดีตัวบ่ก็ปิดตีใส่ไม้หน้าสามซักไว้หั่นนั่น
บ้าอันนั้นพี่จะแหกตัว
พี่จะหน้าพี่หนิงเด้อ บ่มักนิสัยเท่านี้อีกแล้วกู
แม่ยามแม่ยามกูเฮ็ดหยังบ่มักนิสัยกู
มาหัวขวนกันวะนี่แม่
หัวอยู่ไส
อยู่นี่
มึงได้ยินบ่
มืองุมปาก แล้วก็สั่นเยาะเย้ยกันต้น
บ่ได้ยินจะเว้าที่
เป็นผู้ชายบ่สปอร์ตหัวหาที่แตกยังปนาว่าหัวซื่อๆจกกระเป๋าหัวสง่าผ้าเผยไปได้กันตัวกันยันเห็นเห็นปากคู่กุ้มหอมใจขาดค่าคนคู่เดียง พี่จะหน้าพี่หนิงดู
ตาตีบโพดค่ะ
ไปเอาพักตะโกนดีตาขึ้นซะ
สมน้ำหน้าได้จะไปว่าพ่อเขาหลาย
แม่น
เอาหนีแต่แม่มายืนยังแงยังอยู่นี่โอ้ยผัวอีร้อยเอ้ย หนีไปอยู่บ้านเสาเดียวพุ่นล่ะขับรถผ่านไปสิซื้อพวงมาลัยไปฝากดอก บีบแกแต่เป็ดหาเทียละแมนเด้อเฮ็ดหยังมาพากันลงทุนขี่ที่ขี่ตัง ตึกแหว่าโยนปุ่มมาสิได้สีแตก เบิ้งเสียได้เบิ้ง หลีกทางบักกันเจ้ามัน เป็นจังได๋ล่ะพี่จอยคือวัยรุ่นบ่
คืออยู่ค่ะ
ได้ยินอยู่เด้อ
แต่ว่าวัยรุ่นหัวงอก
ไปวัยรุ่นไปย้อมผมลงทุนแน่ไป
วัยรุ่นไง ไปหาย้อนปุ่มแถวโกสุมสารคามพุ่น
แมน
บ่ได้สแตกดอกแถวนี่เจ้าน่ะนะ เขาจนหัวงอกหัวขาวนั่น
แมน
บ่เป็นมาแมนแมนอยู่นี่นี่ก็ได้
เจ้าน้ำ
เขาไล่หนีสองเทียมาวนมาเวียนอยู่นี่แหม
ถ้าเก็บกาก
ปวดอ่ะ มาสั่งหยาบสั่งมึนเหมือนนี่คนแม่นเนาะ
หามันเสร็จมันเลย
เฒ่าจนหัวงอกบ่งอกตั้งหัวนี่หนวดก็งอกพร้อม
สร้าง
คิ้วก็งอก
ธรรมดา
พี่นบพี่นบยังมาสั่งว่าอายเด็กหน่อยเขาแท้ เฒ่าพ่อตายบ่แห้งหรอก
บ่
หนี
เสียงเบิ่งสละหาฟุก
พี่นบพี่หนิงไง หยาบมึนเหมือนเนี่ยมาสั่งมันนุ่งเขียวห่มเขียวเข้าป้าไปเป็นพระฤาษีเบิ่นไป
ห่วย หุ่มเขียวเดี๋ยวมีแมสซี่ไปใส่บาตรอยู่บ่ล่ะ
มาใส่อีพอเพิ่นที
เฮ็ดจังได๋สิได้กิน
กินมากไหมมันขี้เขียวก็ขี้แมงบง
ไหว
หนีผู้เฒ่าทั้งหลาย ปล่อยผู้บ่าวก็สิคุยกันนี่นั่นล่ะ จะไปซ่าผู้เฒ่าหัวงอกพี่แท็กพี่จังผมดำดี
ผมกะดำอยู่ค่ะ แต่คางหังยาวโพด
ไปถากข้างออกไปผิดแท็ก ไม่ยังเรา
เอาสิเสยผม
บ่นึกว่ามันซัก
เอาซักแกในมาดเสยผมตัวนี่แม่
คือมาดแนวนี้
มาดวัยรุ่นเว้ย
เออ
มาดแพ้มันมันอย่าว่ากัน
แมน
ทางหาอยู่หากิน
ถูกต้อง
หลีกทางไอ้ช้างมัน
เอองัวตกรถบัดอะ ตะไคร้ผูกไทยบ่ดีซะแล้วล่ะ ตั้งแต่แล้วโซเฟอร์ก็บ่ได้รับผิดชอบอย่างนี้แหละเศร้าเบายัดกับหูก็ขับรถเฮ้ย บ่ฮอดตลาดนัดดอก
บ่มีงัวตกรถได้เด้อเนี่ย
เจ้าบ่ได้ยินเสียงฮ้องติ
ได้ยินเสียงข่อยเนี่ย
เป็นบ้าสิมาฮ้องเสียงงัว
เอาส่งภาษาหลักให้ผู้สาวเนี่ย
ผู้สาวสามารถสิฟังรู้เรื่อง
รู้เรื่องครับเพียงแต่เบียงเสียงบ่ต้องมาได้เขาเข้าใจในความหมายรถ
ง่ายเถอะบ่
ง่ายไปนั่นแหละ
ดีเนาะ
ดี
อาสันตะเบงซะ
เออได้
อย่าตะเบงแห้งเลยล่ะ
มันเป็นหยัง
มันจะออกผิดทาง
ออกผิดทางจังได
ขั้นที่ตะเบงอีหลีหาเนี่ยมาหัดขากางเกงไว้ก่อน
เออเอามาหัดซอยกัน
ซอยกันแน่ซอยกันแน่
เออเอามา เออ
เอามาแนวหัดมาไม่มีแต่แนวตรง
เออตรงก็ได้เฮ็ดคือรถมาลำปางนั่น
เอาถือไว้
เอาให้คอยถือไว้เฮ็ดหยัง
ปิดถ่ายรายการ
เออ
ปิดถ่ายรายการนี่หยัง
ไม่แจ้ง
เออไม่แกล้ง
ไม่แกล้งนี่หยัง
แกล้งก้น
เออ
เอ้า แกล้งเฮ็ดหยัง
เอ้าเจ้าสิตะเบงบ่แม่นเหรอ
โอ้ย ภาพเหยียบยางไว้เหรอ ว่าไปทั่วทีบทั่วแดนนี่แม่
ทั่วทีบเลย
ตะเบงมันก็บ่ออกเด้อ
ก็มันออกเจ้าก็สิบ่ปั้นพื้นนะบอกให้จะได้สั่นนี่เจ้าสิหาไปนำคันหัวมันสิถึงน้ำมาจับมันสิบ่ซ้ำก็เคียดน้ำไม้ไว้เหนือ
โอ้ไปถึงพุทธพื้น
ป้องกันไว้ห้ามเกิดผิดพลาด
เกิดผิดพลาดมากกับเมียนเอาซุ่มเจ้านั่นน่ะ
ให้หมูอยากนำ
ห่วยจมมาใส่ข้างผู้พุ่นน่ะ
เออ
หนี
โอ้ยฮู้แล้วฮู้แล้วสั่น คนจือศาสตร์ได้หรอกพี่น้องเกิดปีหยังเอา
ปีสรู้ครับ
นั่นแม่ลิงงัวบีบีอันพี่คุณเกิดปีหยัง
ปีวอกค่ะ
โอ้ยไปเมื่ออย่าไปจีบไปเสียเวลางัวกับลิงบ่ได้กระดอกไปเมื่อ
เอาก็พอดีตัวลิงกับขี้งัวพอดีตัวนี่แม่
พอดีแล้วจะเว้าเอง
แม่นของข่อยเลยเว้ย
แม่นจังไดงัวกินหญ้าลิงกินบักไม้คนละทีบ ขี่งัวไปเลยแม่งัวกินหญ้าหลอดใต้ห่มไม้มึงปีนขึ้นกกไม้ไปกินบักไม้เสยเนี่ย
เอาลิงสิขึ้นกกไม้เขากับผ้าแลนลงทงหุ่นที่
แล่นไปหยัง
เอาแลนนี่จากกกไม้เลยเว้ยมาซัวแท้ ผ้าซักกันยงแห้งๆแกแต่มันกอดข้อแน่นติ๊กตัวไหนแม่มันจะไปไหนเสีย
ว้า โอ้ยงัวมันรำคาญแล้วงัวขยงขยงก็เต้นหนีแหละลิง
กะซังพอหลังอุ่นเก่าได้เลย
เออสันเอา
ได้ดีหมดนั่นละ
ไป
ดีทางไอ้ช้างมัน
หนาใหญ่โพดค่ะ
ไปถากหน้าให้ช่างมันหน่อย
ลิงจะได้มาสั่งหักงัวก็ดอก
จังว่าวานที่ผู้บ่าวเมืองไทยเหลือแต่เท่าฝ่อบ้านอยู่สี่หาคนเขาบ่สนจักเม็ดหมดแล้วล่ะนางเอ้ย